ข้ามยังไง ก่อนที่จะข้าม จริงๆข้ามมันก็มีหลายอย่างมันอยู่ที่ว่าเราเก็บท่าหลอกข้ามอะเก็บไว้กี่ท่า
Boom, drop cross, just like this right here, helping you become a, turn the ball out and then cross away those. As I'm coming down, changing that pace, and I just, boom, get into my turn cross. I can get in, being able to simply, boom, change levels, get to the rim. Tim Hardaway, really hard to guard when you're able to do the cross jab as I'm, boom, I'm coming down. I'll go inside foot dribble. Then this foot doesn't hit the floor. It
มีหลายท่าสำหรับไว้ทำแต่ที่เนี้ยปัญหามันมีอยู่ตรงที่ว่าน้องไปโฟกัสที่ตอนข้ามจังหวะแรกมากเกินไป ซึ่ง ในการเล่นเราจะต้องทำให้รู้สึกสนามมันเบาก่อน สนามจะรู้สึกเบา แล้วก็เรารู้สึกว่าสนามมันมี space มีพื้นที่ให้เราเล่น ก็ต่อมาว่าน้องสามารถ finish move ได้จากระยะกลาง ถ้าน้องไม่สามารถโจมตีระยะกลางได้เนี่ยมันจะทำให้คอร์ตเรามันดูแคบ เพราะเราจะโฟกัสที่คนข้างในตัวที่ 2 อยู่เสมอ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเจอเราก็ต้องจ่าย สมมติละว่าเรายิงไม่ได้นะ พอเข้าไปเจอตัวที่ 2 เจอ trap เข้าไปซ้อนกันแบบเขาอยู่ลึกเป็น center อย่างเงี้ย เรามาต้องจ่ายออก แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำคอร์ตให้กว้างได้ วางปุ๊บมันก็ยิงได้
The idea, Christie said, though, at one point she was indicating she did play at a
Making the most of it, but look at this. Don't jump up that line. Quit tripping players out.
Team basketball right there by those two guys.
Irving almost took the behind the back dribble.
This is game in the fourth quarter here than Boston's. Kyrie.
Oh,
360.
Kyrie Irving does to get separation. He's being guarded by 6'10", so a little dribble pull out.
Every game of his that you watch, SGA will have a few of these. He's super physical in the mid-range, and although he's definitely a taller guard, he's not crazy physically imposing. So how he does this is definitely a testament to his timing, skill, and strategy here, because this dude is physical, and he makes it look easy in the mid-range. So let's break down how he does it and how to add it into your game.
And the last thing that a 2-3 zone is looking for is for you to take contested mid-range jump shots. A 2-3 zone is designed to pack in the paint and not give you any looks at layups or dunks. On the perimeter, they're going to fly at you and try and contest every catch and shoot three, and if you hit the occasional mid-range jump shot, they still feel like they're winning.
นะครับผมหรือเราจะ create จังหวะแบบ cross มาปะทะปะทะ jab step ออกมายิงก็ได้ มันก็จะทำให้เรามีพื้นที่ในการเล่นทำให้เราเวลาเราเล่น มันทำให้เรามีความรู้สึกผ่อนคลาย เรามีจังหวะหนี เราจะมีจังหวะหนี จ่ายออก จ่ายออก หรือไม่หลอกก็ถ่ายออก ใช่ไหม มันจะมีพื้นที่ให้เล่นมากขึ้น ถ้าอยากเห็น พื้นที่เล่นก็ลองไปดูผมทำให้ดูแล้ว ผมทำคลิปงานงิ้วที่คลิปสัมภาษณ์คุณโจอะ เป็นคลิปที่ผมทำซีรีส์ยิงผมยอมลงทุนตัดเล็บให้เลยนะ ตัดเล็บให้แล้วก็ทำ ผมก็จะยิงให้ดูทางซีรีส์เลยยิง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 ให้ดูเลยว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วมันมีที่ให้ยิงเต็มไปหมดเลย เวลาเล่นนะครับแต่มันไม่ใช่ 5-5 นะ น้องบางคนเนี่ย สามารถข้ามได้แต่เรายังไม่เน้นนะไอ้ลูกข้ามจังหวะแรกเราไปหาจากดูคลิปไหนมันก็มี แต่เราจะมาฝึกสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือตอนจังหวะหยุด เพื่อทำจังหวะต่อ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเล่น 5-5 เส้นครึ่งวงกลมเนี่ยมันจะเท่ากันกับวงกลมมหาลัย อยู่ที่เมืองนอก เวลาคนยืนจริงๆอ่ะมันจะยืนเข้าไปอัดกันข้างในซะมากกว่า เพราะฉะนั้นแม้แต่เราไปดูบาส ล่าสุดก็ได้บาสโอลิมปิก การที่เราจะเข้าไปข้างในก็มีแต่ดูแลน แอนเข้าไปก็ยิงไม่ได้นะครับผมการที่จะ drive aim เข้าไปข้างใน down the gut แบบตรงเข้าไปที่ห่วงเลย เข้าไปเล่นเองน้อยมาก ทีนี้สิ่งที่เราจะทำสำคัญที่เราจะต้องทำก็คือหยุด การหยุดนี่ ของเราซ้อมก็คือมันจะมีหยุดแบบPOOTHONคือหยุดแบบมีนัยสำคัญ ก็คือ การหยุดเพื่อไปต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นไปเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเพราะว่าผมไม่มีเวลานะผมจะทำวันนี้นิดนึงวันนี้นิดนึงวันนี้นิดนึงมาต่อกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ ได้ยิงไหม ได้ยิงไหม ผมจะให้เด็กน้อยโฟกัสที่ center ซ้อนนะ พี่ไปข้างล่างนะ มา เพราะฉะนั้น finish move มีหลายอย่างอันนี้คือพี่ตัวสูงเนาะ ทีนี้พี่จะทำแบบเดลิกโรสนะ <laughs> ง่ายกว่าไหม บีกันมาเลยลูกสุดท้ายแล้ว ที่ผมทำให้ดูหลายๆท่าคือ น้องเห็นว่าที่ผมทำมาทั้งหมดPOOTHONทำ center ปิดง่ายไหมก่อนหน้านี้ ง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่ายเพราะมันกระโดดไปยืนตึกหยุดข้างหน้าใช่ไหม
พอรู้จังหวะ ครับ
ลองดูแบบนี้นะ ตามมา โอ้ยจัน รู้สึกเป็นไง
เร็วขึ้น
อีกที ป้องกันดีๆตะกี้ไม่ปะทะใช่ไหม
ครับ
ตะกี้ไม่ปะทะนะ ตะกี้ไม่ปะทะตะกี้ทีนี้อีกแบบหนึ่งนะ โอ้ยจัน รู้สึกเป็นไง ติดได้ไหม
เสียพื้นที่เสีย space
ไหนเอาใหม่นะ
มันเสีย balance ตอนจะขึ้นครับ
อีกทีหนึ่ง สุดตัวเลยปิดสุดตัวเลย เป็นไงปิดได้ไหม
ขึ้นไม่ทันครับ
ไม่ทันอีกทีปิดสุดตัวเลย สุดตัวเลย เป็นไง ผิดทันไหม เดี๋ยวพี่ให้ส่วนลดค่ารองเท้า1,000อยากได้ปลายปีนะพี่มีเงินเดี๋ยวพี่ซื้อให้ขอบคุณมาก แหม1,000คุ้มไหมคุ้มไหม ครับ ทีนี้ สมมุติว่า นี่คือคนคนเดียวกัน นี่คือคนคนเดียวกัน กลวยนี้กับกลวยนู้น สมมุติเราเลี้ยงไป แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราปะทะแล้ว ปุ้มเพราะว่าเราเลี้ยงไม่ผ่านเป็นคนเดิมถ้าเราเลี้ยงเข้าไปอีก ก็จะเข้าไปบี้กันอยู่ข้างในเจอ trap เจอ center <coughs> ในกรณีนี้ <coughs> เราไปต่อไม่ได้เราเลยต้องหยุด เลี้ยงมา เบรกมาหยุด hop แล้วยิง การเบรกแบบนี้ <coughs> ผมคิดว่ามันไม่มีประสิทธิภาพในการเล่น เข้าโซน 5-5 การเล่นเข้าโซน 5-5 การเบรกที่มีประสิทธิภาพก็คือ เราปะทะแล้วเราถอยกลับในลักษณะ drag แล้ว hop แบบเนี้ย มันจะต้องเป็นคนที่มีขาแข็งแรงมากๆแบบพวกพอจอร์ดขายาวๆแบบ ใครอะเหมือนโคบี้อย่างเงี้ยพอดึงเข้ามาปุ๊บ hop แล้ว fade ได้ กรณีที่ผมสอนโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนตัวเล็ก เพราะฉะนั้นตัวเล็กหรือคนตัวเป็นการ์ดขนาดกลางๆอ่ะไซส์ไม่ได้190นะให้ซ้อมแบบนี้เวลาไป วิ่งไปเวลาเบรกขาใน เคาะพร้อมวางบอล นะครับผมปะทะ เราสามารถ เบรกอย่างนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าปะทะจากขาในมันจะทำให้เรามีช่วงระยะในการดัน เพื่อปั๊มเขาออกไป เราอาจจะยืนขาคู่แล้วยิงก็ได้อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ปั๊มแล้วก็พอเขาขยับออกก็ยิงขาคู่ แต่หลักสำคัญของมันก็คือ เราจะต้อง ฝึกยืดนะครับผมฝึกยืดเวลาปั๊มเคาะอยู่นี้ วางขาพร้อมวางบอลแล้วยืดออกไปเพื่อที่จะไปแตะกรวย นะครับผมทุกครั้งเหมือนที่เราเลี้ยงข้ามผ่าน เพราะฉะนั้นใครที่มีซ้อมพื้นฐาน triple threat หรือซ้อมพื้นฐาน ออกบอลออกตัวระยะแรกที่ผมปูพื้นฐานให้จังหวะนี้จะไม่ต้องซ้อมใหม่มันจะไม่มีปัญหามันจะเหมือนกับเราเคาะแล้วผ่านดันเปิดประตูนะครับก็คือดันเขาออกไป ลำบากนะครับPOOTHON มันไม่มีคนช่วยผมทำคลิปจริงๆนะครับ เอามาดูเวลาเขาซ้อมเด็กน้อยๆนะตัวเล็กๆเขาให้ซ้อมยังไงเขาจะมีโค้ชอะถ้าเขายืนกันตัวต่อตัวโค้ชจะยืนหันหลังแบบนี้ แทนเบาะตัวนี้โค้ชจะยืนหันหลังหันตูดให้หรือหันด้านข้างให้แบบนี้แอนยืนรอ เดี๋ยวเขาจะให้เด็กน้อยเลี้ยงมาจากด้านนี้ แดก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 ถึงเวลาปุ๊บให้เด็กน้อยวางขาเลยออกไปมันผมวางเลยออกมาอย่างนี้ ปุ๊บโผล่มาเห็นกล้อง เหมือนกันผมวางปุ๊บผมเห็นช่องแล้ว ขาอะไรนี้เลยออกมา ลำตัว เขาจะให้เอาตัวเราไปสุยกับตูดโค้ชแต่เราไม่มีตูดโค้ช อ่ะลองเธอเรามาเป็นตูดโค้ชก่อน เอาตูดมาให้สุยหน่อยดิ หันหลังเนี่ยโค้ชจะยืนอย่างนี้ หันด้านข้างหน่อยนึง ไม่หมุนอีกด้านหนึ่ง หมุนอีกนิดนึงประมาณนี้ แล้วโค้ชก็จะแอนตูดดันนิดนึงพอเราก้าวมาปุ๊บโอ๊ตแอนตูดมาปุ๊บดันมา balance ประมาณนี้ เราก็จะดันผ่านโค้ชก็จะ balance แต่ถ้าโค้ชยืนแบบนี้หันหลังตรงๆเนี่ยไม่เอียงเข้าหาแบบนี้โค้ชก็จะล้มไปข้างหน้า โค้ชเลยต้องยืนปักวางขาถ่างเท่าหัวไหล่อ่ะลองยืนปักขาห่างเท่าหัวไหล่ ยื่นออกมาข้างๆ หันตูดออกมา โค้ชจะทำอย่างเงี้ยแล้วเขาให้เด็กน้อยวิ่งไป เลยแล้วก็ดันเอาหัวไหล่พิงหัวไหล่พิงหัวไหล่พิงดันผ่านออกไปทีเนี้ย สิ่งที่เราจะควรจะทำก็คือ เราจะต้องก้าววางขา ให้อยู่ในระยะที่สามารถดันตัวเองผ่านออกมาได้1ก้าวยาวๆ1ก้าว เท่านั้น มันถึงจะเป็นลักษณะแบบโน้มดูนะครับดู ยืนก้าวออกมาได้ระยะแล้วโค้ชก็จะดันดันแรงๆ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าดันไม่ได้แสดงว่าเราวางชิดตัวเองชิดเกินไป แล้วตัวมันก็เลยดันขึ้น มันไม่มีจังหวะที่จะทำให้เรามีสเปซตรงนี้และให้เราโน้มดันเพื่อดันผ่านออกไปวางขา เข้าใจไหม บางคนน่ะวาง เบื้องต้นเราจำเป็นต้องทำแบบเนี้ยจนให้มันเป็นนิสัย จนมันเป็นนิสัยเลย ถ้าเราทำเป็นนิสัยไม่ได้มันจะทำให้เรากะระยะผิดเวลาเราเลี้ยงอ่ะมันจะเสียโอกาส เพราะฉะนั้นพอเราทำแบบนี้ได้แล้ว มองอะไร <laughs> เอาคุณแม่ จับแบบนี้ ลำบากแท้เนาะทำคลิป อ่ะ ใครมีตังก็ไปเรียนเด้อ พวกที่มีโค้ชที่เขาเป็นโค้ชที่เขาเป็นโค้ชสอนอ่ะไปเรียนพวกเนี้ยมันมีสอนอยู่เพราะนั้นจริงๆอ่ะมันถ้ายืนจาก triple threat เราลากแบบ หลอกชุดฝ่ายบายเข้ามาปุ๊บตัวซ้อนมาเจอ center ใช่ไหมที่ไคลี่วิ่งทำเนี้ยปุ๊บปัก ด้วยความเคยชินของเขาไคลี่วิ่งจะรู้เลยว่าถ้ามันหามากก็โดดเข้าไปเลยได้อีกหนึ่งก้าวพอโดดเข้าไปอีกหนึ่งก้าวก็ follow ตัวเองตามขึ้นไปแล้วก็วาง แต่ถ้ามันชิดสมมติมันไปไม่ได้ปะทะปุ๊บลงไปไม่ได้ปึ้มออกมาแล้วก็ฮุกระยะกลาง มันจะเกิดจากตรงเนี้ย ที่เล่นกันกับ center ข้างใน มันอยู่ที่ว่าเราวางตัว แล้วถ้าเกิดเราทำจนเคยชินห่างมากโน้มยังไม่ถึงอีกโดดเข้าไปหามันก็จะกลายเป็นแบบนี้ โดดเข้ามาเล่น โดดเข้ามาหา มันก็จะปะทะได้แรงมากพอที่ center ที่กำลังสไลด์ตามเราเขาเปิด space ให้เราแล้วเราก็ lay up ตาม ตึงตูดเลย <laughs> โดดออกไป แก่แล้วเดี๋ยวนะทีนี้เธอขยับลงมาหน่อยเดี๋ยวลูกหัวชนกับพี่ขยับมาจับด้านนี้ ช้อนหันมา ทีนี้เวลาเราทำ เลี้ยงมามีเบาะวางขาเห็นช่องดันเอาไว้ เวลาผ่านอย่างนี้ทุกครั้ง ฝึกจนเคยชิน เพราะในปกติแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ฝึกเด็กจะกลายเป็นแหยงการปะทะ เป็นกลัวการที่จะเข้าปะทะชิด พอเราปะทะไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเขาเรียกว่าเร่ง0 ถึง 100คือเร่งฟึดไปเร็วๆไม่ได้ ไม่โปรพอมันจะไม่มีโอกาสให้ยิง แต่คนอายุเยอะๆเหมือนผมเนี่ยหรือคนที่ช้ากว่าผมนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเขาเล่นเป็นแล้วเขาเก๋าหน่อยเขาชักแขนเป็นเงี้ย มันจะเกิดการแบบเนี้ย เอาแขนสุยแล้วก็ยิงคนมันก็จะเปิด คนก็จะโดนเราปะทะคอนแทคปุ๊บวิ่งไหลไปข้างหน้าเราจะ ถอยมายิงก็ได้ แบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่ควรทำก็คือควรจะฝึกจังหวะแรกก่อน ทีนี้ เราไม่ได้มาสอนอันนี้นะ เราไม่ได้มาสอนอันนี้ สมมุติว่า ผมจะมาสอนหยุดใช่ไหมจำได้ไหมตอนแรกผมพูดเลี้ยงไป วางแล้ว เสือ แข็งมาก คนป้องกันที่เขาบอกว่าเราเลี้ยงข้ามเลี้ยงข้ามเราต้องดูตัวที่อ่อนกว่าเราเราถึงข้าม ดันมาเจอกันครั้งแรกแข็ง 5-5 ไม่รู้ไอ้เนี่ยตัวเนี้ยแข็ง เลี้ยงเข้าไปปัก เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกดตัดกัน เลี้ยงเข้าไปแบบ อัดเข้าไปเต็มแรงแล้วมันปึ๊ก เหมือนเมียผมมันหนังเหนียวตายยาก <laughs> ชนปึ๊กเข้าไปเกิดอะไรขึ้น วางบอลพร้อมวางขาแล้ว โน้มแล้ววางบอลพร้อมวางขาแต่มันไม่ไป เราฝึกจนเป็นนิสัยแล้วขาอยู่ไหนวางอยู่ตรงนั้นตุ้ม ปุ๊บทันทีสวิตช์ขา เบี่ยงออกมาเขาเราจนเต็มแรงจนเป็นนิสัยเขาขยับออกนิดนึง วางบอลพร้อมวางขาเราวางปักแล้วขยับขาตัวนี้เพื่อที่หน้าเราจะได้หันไปอีกฝั่งหนึ่ง สมมุติว่าเราอยู่อย่างนี้เนาะผมเลี้ยงเข้ามาผมจะเข้าด้านนี้เนาะ ผมเห็นแล้วแต่มันติด ผมก็เลยจะหันหน้าไปด้านนู้น เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้ ปุ้ง เปลี่ยนขา เลี้ยงออกมาที่เราเห็นที่เขาชอบทำกันเป็นอย่างนี้ ช้าๆนะปุ๊บวางปะทะ วางขาไม่ทันวางขาไม่ทัน ปะทะปุ้ง ตายแล้ว <laughs> เลี้ยงบาสไม่เป็นแล้วประมาณนี้ช้าๆ ปุ๊บวางขาปุ้งวาง เปลี่ยนขาปุ๊บมา ข้ามไปฝั่งนู้นแต่ตัวจริงๆเขา จะไปแล้วนะถ้าเราปะทะจริงๆเขาก็จะถอยแล้ว มันก็จะมีสเปซให้เล่นข้างหน้านิดนึง เราต้องกลับให้ได้ กรณีนี้แหละที่เราจะต้องฝึกขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากน้องชอนลูกชายคนเล็กน้องชอน นี่จะเห็น เราจะต้องวางขาด้านนี้ เลยกลวยมาเหมือนจะข้ามเสมอ เวลาซ้อมให้เป็นนิสัย มีคนยืน วางขาเข้าไปปักข้างกลวย ปะทะ หรือล้ำกลวยไปหน่อยนึงก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ขาเรามันจะอยู่ในจังหวะแบบนี้อยู่แล้วซ้อมให้เหมือนของจริงเลยนะครับ เพราะอะไร บางคน ไปซ้อมห่างเกิน แล้วยืน แล้วขาก้าวแค่นี้ จริงๆมันต้องแบบ ปุ้ง ดันขามันก็จะห่างเท่าที่เราซ้อมตั้งแต่เด็กๆที่ผมบอกเนี่ยมันคือสำคัญตรงนี้คีย์สำคัญคือ เราต้องก้าวในลักษณะของก้าวแบบ signature เราคือก้าวแบบเป็นธรรมชาติของเรา ก้าวเข้าไปที่พร้อมจะปะทะ เพราะมันจะตัวมันจะถูกหลอกรวมจะเฟกคู่ต่อสู้นะเสียเที่ยวเร่ง0ถึง100พอเร่ง0ถึง100ใช่ไหมเหมือนจะข้าม เลี้ยงมาปุ้มปะทะ เนี่ยเหมือนมันจะข้ามข้อจังหวะเดียว แล้วอาศัยจังหวะนั้นสวิตช์ขาหลัง พอมันปั๊บมันไม่ไปแล้วแล้วตัวเรามันลอยขึ้นมาขามันจะกลับอัตโนมัติถ้าไม่ไปทำจนเป็นนิสัย แล้วก็ข้อกลับมาอีกทีแล้วไปนะครับผม อีกที ผมทำไม่คล่องแล้วนะ ไป สังเกตไหมว่า ผมแก่แล้วนะ ตัวผมเนี่ยสังเกตว่าผมก็จะพยายามไม่ยก ไม่ว่าเราจะทำเร็วแค่ไหน เราจะไม่ยก และอย่าลืมว่าทุกครั้งที่ผมทำก็คือผมจะต้องสืบขาหลังเนี่ยเข้าไป1ก้าวให้มันพ้นกลวยเนี่ยเสมอผมก็ตั้งตัวนี้ไว้เลย1ก้าวระยะ1ก้าวแต่อย่ามาตั้งข้างหน้ามันจะชนตั้งห่างออกไปกัน1ก้าวว่าแล้วลงวาง หัวเข่าได้ไปข้างหน้าเคาะพร้อมวางขา เหมือนที่ผมเคยบอก ถ้าเราทำเป็นรูปธรรมได้แล้วเน้นเคาะเปลี่ยนปุ๊บบางคนก้าวแต่ บอลยังไม่ลงเลย เวลาเราแก้จากจังหวะนี้อย่างเช่นปะทะเข้าไปอีกทีนึง ถ้าวางบอลพร้อมวางขาแล้ว มันจะมีท่าต่อ แก้จังหวะได้เสมอ แล้วเป็นรูปธรรมว่า คุณชักขาเนี่ยได้เร็วพอที่คุณจะเคาะบอลออกไปเพราะฉะนั้นตัวเราจะวาง balance ใหม่อย่างเร็ว เป็นธรรมชาติ ถ้าเราวางบอลพร้อมวางขาจังหวะใหม่ เป็นอย่างนี้ เลี้ยงมา เน้น วางบอลพร้อมวางขาแล้วไปต่อ ผมทำให้สวยนะไปเปิดดูในคลิปไอ้ YouTube ต่างๆเอา ท่านี้ผมแค่มาไกด์ว่านี่คือควรระวังอันนี้คือจังหวะที่ไม่ควรทำ นะครับวางบอลพร้อมวางขา พื้นฐานเราดีไหมในการที่เราจะ ก้าวขามาแล้วได้ผ่าน ตัวเราก้มมากพอไหม ที่เขาสอนพอจอร์ดเวลาพอจอร์ด workout อ่ะถอยออกมาพอจอร์ดบอกว่าเมื่อคุณย่อได้ต่ำมากพอแสดงว่าคุณก็มีจังหวะที่คุณจะสามารถพุ่งข้ามได้อยู่ตลอดเวลาคุณสามารถเร่งคุณมี power ที่เก็บกักเก็บอยู่ข้างในถึงเวลาคุณถอยออกมาปุ๊บ คุณเหมือนจะไป เร่งปุ๊บ explode ปุ๊บใช่ไหม ก้าวบอล explode ข้ามเพราะฉะนั้นตัวเราจะต้องย่อตลอดเวลาเป็นพื้นฐาน ท่าพวกนี้ บางทีเวลาเราตั้งมันแล้วแต่เราจะเล่นแต่ได้ถ้าใส่ซีรีส์เข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่มันจะต้องอยู่ พอถึงเวลาตรงนี้ ถ้าเป็นPOOTHONสไตล์คือ ยิง ผมแนะนำคือถ้าคุณมางี้ ไป วางขา1 2ยิง หรือ ไป เขาสไลด์ลงไปอย่างแรง หรือ ไป เคาะ ไปจานโดดตามเข้าไปเคาะพร้อมวางบอลนะครับเสมอ โอเค วันนี้ขาด้านนี้ก่อนเนาะเบรกเนาะ แบบนี้ก่อนเนาะผมไม่มีเวลานะขอบคุณมากครับ